สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ อัจฉราพรคงยศ รอง top scorer ทีม NEC Red Rocket นะคะ สามารถพาทีมเอาชนะทีม Quincy Kariya หรือว่าทีมของน้องเตยหัตถยาไปได้ในลีกญี่ปุ่นค่ะ โดยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SV League ญี่ปุ่น ซึ่งมีสาวไทยของเรานะคะ เล่นอยู่ในลีกนี้ทั้งหมด 7 คนด้วยกันนะคะ แต่ว่าไฮไลท์นะคะอยู่ที่ว่าทีมของน้องเตยกับทีมของน้องเพียวนะคะ จะต้องโคจรมาพบกันค่ะ ต้องบอกว่าเกมนี้นะคะ อัจฉราพรคงยศยืนเป็นตัวจริงทั้ง 3 เซตเลยค่ะ ในขณะที่หัตถยาบำรุงสุขนะคะ เป็นตัวจริงแค่ 2 เซตแรกเท่านั้นค่ะ ส่วนเซตที่ 3 นะคะ โค้ชเลือกที่จะใช้ซายากาโยะโกตะแทนที่ของน้องเตยหัตถยาค่ะ และผลการแข่งขันนะคะก็ปรากฏว่าทีม NEC Red Rocket นะคะเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าค่ะ เอาชนะ Quincy Kariya ไป 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-18 25-21 และ 25-22 ค่ะ ทำให้เก็บ 3 แต้มเต็มได้สำเร็จค่ะ สำหรับอัจฉราพรคงยศนะคะทำได้ 13 คะแนน แบ่งเป็นตบ 8 บล็อก 4 และเสิร์ฟเอส 1 คะแนนค่ะ เป็นรอง top scorer ของทีม ขณะที่หัตถยาบำรุงสุขนะคะทำได้ 2 คะแนนค่ะ และสำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นนะคะในคู่อื่นๆนะคะ ปรากฏว่าเดนโซแอริบีเอาชนะ PFU Blue Cat ไป 3-1 เซตค่ะ โอกายาม่าซีเก้านะคะเอาชนะคุโรเบะอควาแฟรี่ทีมเก่าของน้องบีมไป 3-0 เซตนะคะ กุมมะกรีนสวิงนะคะทีมของน้องไก่วิมลรัตน์แพ้อาเงโอเมดิกส์ไป 0-3 เซตค่ะ และ Toyota Auto Body Quincy นะคะทีมของน้องเตยแพ้ NEC Red Rocket ทีมของเพียวไป 0-3 เซตค่ะ โทเรแอโร่นะคะสามารถเอาชนะอารันเม่ไปได้ 3-1 เซตนะคะ และ JT Marvelous นะคะกำลังแข่งอยู่กับฮิซามิสึสปริงค่ะ ผลยังไม่จบนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในแมตช์นี้นะคะ น้องเพียวอัชราพรคงยศของเราทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นต่างชาติในทีม NEC Red Rocket นะคะที่ได้รับการยอมรับอย่างมากเลย ทั้งจากเพื่อนร่วมทีมและก็จากโค้ชด้วยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าน้องเพียวสามารถเก็บฟอร์มการเล่นแบบนี้ไว้ได้นะคะ ไม่แน่นะคะ ฤดูกาลหน้าอาจจะได้ต่อสัญญากับ NEC Red Rocket อีกก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คิดว่าน้องเพียวเนี่ยจะสามารถพาทีม NEC Red Rocket เนี่ยคว้าแชมป์ลีกญี่ปุ่นได้อีกสมัยหนึ่งหรือไม่ ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะมิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ